Cinema
วันนี้เราจะไป
เอกากัง
Cinema ใช่ปะออกเสียงถูกปะ
ใช่ cinema ผม
เป็นการดูหนังครั้งแรกของเราสองคนนะคะที่ญี่ปุ่น
มาอยู่ญี่ปุ่นเกือบจะสองปีแล้วยังไม่เคยไปโรงหนังเลยสักครั้งเหรอ
ใช่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีหนังของของต่างชาติอะ
อืม เข้าก็เข้าช้าสุดนะ ใครที่บอกว่าไทยเข้าช้าแล้ว
ใช่
ญี่ปุ่นเข้าช้ากว่านะทุกคน
ใช่
วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปดูโรงหนังของ Nagoya กันว่าโรงหนังที่นี่มันจะต่างกับที่ไทยไหม
อืม ไปเลย
ไปกัน
หายหนาวเลย
โอ้ยลมอ๋อนะ Spider-Man Already bought the ticket.
เย่
So we got the discount for Ladies' Day.
อืม อืม
It's only one thousand seven hundred yen.
เย้
今何時ですか？
今はよじじゅうごふんかな。
映画始まる時間は
始まるのはじゅうしちじにじゅうごふん。
โอเค ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็จะรีบกินแล้วเพราะว่าหนังมันเข้าห้าโมงยี่สิบห้าตอนถ่ายนี่คือสิ่ง นี่คือสิ่งที่เราจะกินนะคะ อุด้งไม่มีผักบวกกับฟักทองแล้วก็อะไรสักอย่างอันนู้นสั่งอะไร
เหมือนอูด้งราดหน้าบ้านเราอะ
โอเค bye bye แค่นี้นะคะ รีวิวสั้นๆ
こちらですね。
ทุกคนนี่ถาดเขาให้มานะ
อลังการ
อลังการมาก ไปเข้าน้ำเถอะ It is five p m right now and it's kinda dark here. I will watch Spider-Man around five forty-five, but at first I thought how the time was five twenty-five, so we already bought a popcorn, but it's okay. We can wait around twenty-five minutes. เราก็จะทำการรีวิวป๊อปคอร์นในโรงหนัง รู้สึกว่าป๊อปคอร์นที่ไทยอร่อยกว่านะ
จริงเหรอชิมชิม
อืม
อืม
ชิโอซอสก็คือไม่ซอสเลยนั่นก็คือความเค็ม เค็มไหมไม่เค็มเลย
正面のドルビーシネマのお部屋です。
นี่ไง
ที่วางมันเก๋มากเลย ดูนะ เชี่ยอย่างเฟี้ยว ก็คือเก้าอี้ข้างหลังนะทุกคนเราสามารถเอากระเป๋าหรือว่าเสื้อแขวนได้ คือเจ๋งมากๆเลยอะ ตอนนี้เราออกมาจากโรงหนังแล้วนะคะ ป๊อปคอร์นก็ยังกินไม่หมด นี่เราจะเอาถาดไปคืนแล้ว ตรงนี้เป็นจุด train return อุ้ยเสียดายอุ้ยเสียดายป๊อปคอร์นอ่ะ
เอากลับบ้าน แต่ก็ไม่มีใครถือกลับนะ
อืมป๊อปคอร์น
ทิ้งเถอะไม่ต้องเสียดายหรอกมันไม่อร่อย
พูดอย่างนั้น
มันก็อร่อยแต่มันไม่ถูกปากเรา
อืม รสชาติคนญี่ปุ่นโดยแท้ true นะคะ สไปเดอร์แมน
เย่
เนี่ยเราจะออกจากโรงหนังแล้วนะ นี่เรามาดูโรงนี่ดอบลี่ดอบลี่
ตอนแรกก็หาตั้งนานไม่นึกว่าอยู่ไหน
ดอลบี้ ใช่
ออกทางนี้ออกทางนี้
เอาทางนี้ นะคะเจอกัน นั่งจะปวดตูดเลยอะสามชั่วโมง
ปวดประตูมาก
แต่คุ้มคุ้มค่ามากเลยทุกคน
คือไม่ได้ feel นี้มานานมากแล้วอะ
เราไม่ควรจะตื่นเต้นเนาะเพราะที่ไทยตื่นเต้นไปกันตั้งนานแล้วอะ
ใช่แล้ว
เฮิงเลยทุกคน
แล้วก็หนึ่ง
ฮ่า มาช้าสุดเลย และนี่ค่ะเรามาดูหนังที่ Midland Square Cinema
ซินิมา